กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bus Simulator เฮ้ย
นี่นะครับพี่
เกม Farming Simulator ครับผมก็ พอดีคลิปก่อนนะผมทำเกมบัสเนี่ยทุกคนผมติดปากมานะทุกคนขออภัยด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะไปขนดินนะครับผมไปถมบ่อน้ำนะครับผมนะก็มากับหกล้อพ่วงนะครับผมเก็บกินข้าวอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ อืม ตัก ข้าวคือหิวข้าว
<laughs> นี่ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่คฤหาสน์ส่วนตัวนะทุกคนนะผมมาซื้อไว้ประมาณ800
บอกเลยว่าแคบหมูนี่นะพี่
ล้านนะครับผมบ้านหลังนี้นะผมมาซื้อไว้แบบว่า คือผมรับจ้างทำงานโรงงานนะทุกคนนะเก็บตังค์ได้วันละ150 บาทนะทุกคนนะก็มาซื้อคฤหาสน์หลังละ800 ล้านนะครับผม
<laughs>
ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ที่กำลังไป
ออกมานะฮะ
วันนี้เราจะไป ขุดบ่อหน้าบ้านลูกค้านะครับผม ตอนนี้
ใช่ครับ
เสี่ยปาล์มเขาก็มารอหน้างานแล้วเอ้า ชนเชี่ยอะไรวะเนี่ยชนต้นไม้ อีเก้
รถที่เราขับเนี่ยเป็น
ชนบอล
สิบล้อนิวยางยนต์ครับก็เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ
ลายวะเนี่ย
แต่เราก็มาทำอีกนะครับ
นะครับผม เดี๋ยวเราจะถอยเอาตัวลูกขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ตัวลูกก่อนใส่ตัวลูกก่อน อันนี้คือผมเห็นน้องๆขอมานะครับผมว่าอยากเห็นหกล้อพ่วงนะครับผมก็เลยเล่นให้น้องๆดูหน่อยแล้วกันนะครับ
ทางแคบแท้ หกล้อช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำเลยเนาะพี่เนาะ
โอเค จัดเลยครับผม
อืม
ลุยโลด
ระหว่างนี้เราก็กินข้าวรอครับทุกคน อร่อยยาวไป
นี่ มือขับแมคโครมืออาชีพนะครับ มาเดี๋ยวเราจะพามาดูโคมัตสุนะครับผม อันนี้คือย้ายจากงานขุดคลองมานะครับผมเดี๋ยวเราต้องย้ายกลับไปอีกนะแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นงานลูกค้าไงเนี่ยเป็นงานลูกค้าเขาจ้างมานะครับผมให้มาขุดดินตรงนี้ออกนะครับเขาจะทำสระว่ายน้ำนะทุกคน ส่วนเราก็จะเอาไปถมบ่อนะครับผมที่ทุ่งนานะทุกคนนะ เขาจ้างเรามานะครับผม
พ่อครับ
โอ้โหเป็นไงทุกคนคนขับมืออาชีพนะครับ
รถเขาใส่ได้น้อยอะ
นี่ เสี่ยปาล์มครับผมเสี่ยปาล์มนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับ
ใช่ครับก็ รับจ้างได้นะครับ
นะครับรับจ้าง
ชั่วโมงละ 300ครับ
ขุดดินทั่วไทยนะครับผม
ชั่วโมงละ 300 ครับ
อันนี้คือขุ ดดินทั่วโลกนะครับผมนะจ้างไปทวีปไหนผมก็ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมุดดินไปแล้วกันนะครับง่ายดี
ทำไมเอาหกล้อมาเราไม่เอามา
ของเกม ASMR เลยเนี่ย
ใช่
<laughs> เปิดกล้องมันอ่ะ
ไม่ได้เปิด
โอ้ยนึกว่าจะเปิดกล้อง
มันเหม็น มันเหม็นเนี่ยพี่มันเหม็นหืนจนแบบว่า
ถ้าเปิดกล้องนี้ ASMR เลยเนี่ย
ลิ้นผมชาไปเลยอะพี่
ฮะ
มันเหม็นหืนจนแบบว่าลิ้นผมชาไปเลยอะพี่
<laughs>
จริง ตอนนี้คือ
เต็มแล้วมั้งหนาตัวลูกอ่ะ ตัวลูกเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาตัวลูกมาเก็บก่อนทุกคน
ตอนนี้คือผมอะไรไม่รู้อะ แต่แถวโซนด้านกลางตรงกลางผมนี่คือกินไม่รู้รสอะ
เดี๋ยวเราแอบรถไว้ก่อนแล้วโอ้ไม่เข้าป่าแล้วทุกคนเย็ดเข้ ไปครับผม ตัวแม่ ใช่ไหมครับผมโคตรเกลียดเสียงถอยเลย
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เออ แล้วกำลังถอย
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
อืม
เฮ้ยหลีกทางหน่อย
ทำไมลั่นละ
เร่เอาถอยเหยียบกองดินว่ะเฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เอาละครับผมเอาเลย
มันสะกระบะไปหมดแล้ว
จัดโลดจัดโลด
เราก็ลั่นนะครับทุกคน
โอ้โหแน่นอนครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลย เอา
แป๊บนึงนะ
อ้าว หลับในครับผมคนขับแมคโครหลับในครับเอาแล้ว
จริงๆคนขับแมคโครตอบแชทสาวอยู่ครับ
อ๋อว่าอยู่
ลง control อ่ะ
เอาลง control
มันหันคนละฝั่งอันนี้กับมุมมองอ่ะ
ต่อคอแห้ง
อ๋อ
ขออภัยด้วยนะครับถ้าได้ยินเสียงไอนะทุกคนนะ เมื่อกี้ผมมุดดินไปไออ่ะทุกคน
โอ้โห
กลัวน้องๆได้ยินไงแบบเสียมารยาทไงผมก็เลยมุดลงไปไอใต้ดินเลยนะครับผม
เกิน
ขุดดินลงไปแล้วก็ไอ เสร็จก็ขึ้นมานะครับ
เต็มไม่ยังนะ
วันนี้เราไปส่งไกลนะทุกคนนะอาจจะวิ่งเที่ยวเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นบ่อแบบว่าทุกคนแบบบ่อเลี้ยงกบอะทุกคนนึกออกปะบ่อเล็กๆอะ เขาจะถมแล้วก็เขาจะทำกระต๊อบตรงเถียงนาไง
อ่า
เขาก็เลยจะถมบ่อเลี้ยงกบนะครับเอารถติดรถติดแมคโครแมคโครรถติด
เต็มแล้วเหรอพี่
แมคโครฮัลโหล <laughs> แมคโครดันตูดหน่อยเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โห รถติดครับผมเมื่อกี้รถติด
มาครับต่อไป 10ล้อของเราครับ
เดี๋ยวเราไปกลับรถก่อนทุกคนยัดเควิธีกลับรถป่ะวะเนี่ย
เร็วยางยนต์
วิธีกลับรถหรือเปล่านะ
เอ้ามีกองดินอยู่ตรงนี้
ไล่71นะเกมจะใช้เส้นทางไหนก็แล้วแต่เกมเลยนะอันนี้
ได้71 ใช่ป่ะพี่
ส่วน ใช่แล้วมันจะมีแบบพี่มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบบ่ออะนึกออกไหม
ได้ไหมปาล์ม
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้แล้วกันนะครับ กลับรถตรงนี้แม่มเลยนะครับผม โอ้พอดีครับผม
โอเคครับตอนนี้เราก็รอเสียปาล์มตักใส่ให้เต็มลำครับ
ผมรู้ไงว่าหน้างานแคบผมก็เลยเอา6ล้อพ่วงออกมานะครับ
ผมยังไม่รู้ทางไป
เอาท่านเกม อาจารย์ขวางทางเต็มเลยอ่ะโอ้โห
รอได้ไหมพี่
เดี๋ยวพี่เลาะดูน่าจะเลาะได้นะ <laughs> อาจารย์เกมเขา
ได้ 71ได้ 7ได้7ได้ 71 ใช่ไหมพี่
ขวางทางไว้เลย ใช่ใช่และ71เกมจะใช้เส้นทางไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่เกมเลยนะ
โอเคครับ
<laughs> โอ้ย ได้ไหมนี่ได้ไหมนี่
ได้พี่ได้
บางฝุ่นขูดกันแล้วครับผม
เหลือ
ไปแล้วนะครับ นี่น้องๆขอมา บอกว่าอยากเห็นพี่เล่น6ล้อพ่วงนะครับ ก็เลยจัดให้นะทุกคน
คุณเรื่อยๆครับ
แล้วนี่ทุกคนมีชายหาดด้วยนะทุกคนนะมันเป็นริมทะเลทุกคนมันมีของดีอยู่ตรงชายหาดด้วยนะทุกคนนะแต่ <laughs> แต่ผมกลัวแบบว่าคลิปแดง
มันอร่อยอ่ะ มันเหม็นหืนนะพี่
ฮะ
มันเหม็นหืนอ่ะ
นั่งกินทำไม
แล้ว เกมกินทำไม <laughs> พี่ว่า
ผมหิวข้าวนี่แหละคือ
เอา กินกล้วยไงกล้วยหลังบ้านเกมอ่ะ
รสชาติมันยังอยู่นะพี่แต่มันกลิ่นมันตีขึ้นจมูกเลยตอน
เอา
นี้ลิ้นผมชาหมดแล้ว
แล้วเกมกินทำไม
ไม่หิวข้าวมันไม่มีอะไรกินนะ
กล้วยหลังบ้านเกมไงกล้วยเป็น20ต้น
บ้าบอมีอยู่กอเดียวพี่ประมาณสี่ต้น
<laughs> อ้าวไม่มีลูกไง ไม่มีลูกเหรอ
มันกินหมดกินหมดไปแล้วพี่
โอ้ยกินต้นมันก็ได้ต้นมันกินได้นะ
<laughs>
เกมไปฟันต้นมามันกินได้ เอ้ยเบรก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  นี่ทุกคน ทางไปหน้างานเรานะครับ อันนี้เป็นบ้านของเศรษฐีบ้านนานะทุกคน ชาวสวนนะครับเป็นบ้านของชาวสวนสวนทุเรียน บ้านโคตรสวยอ่ะทุกคน ไอ้โอ้สวยจัดเศรษฐีบ้านนาครับผมบรรยากาศโคตรดีเลย เฮ้ยทุกคนมีม้าด้วยครับทุกคนสูตรม้าเปล่า
ฮะ พี่ไม้ชวนดูดม้าทุกคน
<laughs>
เกิน
ไม่รูปปั้นม้ารูปปั้นม้า แหม เกมคิดอะไรเนี่ย
โอ้ ผมจะอ้วก
คิดดีไม่ได้เลยนะเราเนี่ย โอเคเราต้องมาทางลัดทุกคนทางแบบโคตรทุลักทุเลนะครับผมเป็นทางแบบว่าทางลุกลังนะทุกคนนะ เนี่ย โอ้โห
กลิ่นนี่ตีขึ้นจมูกว่า แทบช็อกตายอ่ะผมอะ อีกประมาณสี่
วันนี้ก็ ไม่ได้เปิดกล้องนะทุกคนนะพอดีแบบ
ไม่อยากไม่มุน
รอจนกล้องพังอ่ะทุกคนคิดเอาแล้วกันนะครับ
ยายผมโผล่มาอีกแล้ว
พวกเนี้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
จริงๆคือรอบนี้ผมปิดกระจกไงคือผมก็เมื่อกี้พี่ได้ยินว่าที่ผมเรียกไอ้ยังไม่มุนนั่นแหละ ผมเกือบตะโกนแล้วนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะตกใจ
ใช่ มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงอะเหมือนตอนนั้นอะพี่
แมวเหรอหรือว่า ยาย
ไม่พี่ยายผมอะ
อ้าวเมื่อกี้ยายเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่แล้วเขาจะมาแกล้งเกมหรือเปล่า
มาดูอะไรก็ไม่รู้โอ้ผมเมื่อกี้ถ้าผมแหกปากนี่คือโอ้ชิบหายเลยอะ
<laughs> โอเค
พี่แม็กเกือบได้ไฮไลท์แล้ว
ไฮไลท์เลย เกมมาถูกปะเนี่ยถามจริง
ตอนไหนจะเต็มเนี่ยพี่เกมเยอะมากเลย
มาอีกตักเดียวเนี่ยอีกตักเดียวลูกเต็มละ
<laughs> นี
ตัวลูก่ใส่เก้าตัวลูกใส่100,000
ฮะ
เยเคไม่บ่อลึกชิบหายว่ะ
ตัวลูกใส่ 100,000
เชี่ยแล้ว
เดี๋ยวพี่
ประเด็นคือ
ไปกลับ
ผมมองไม่เห็นดินนะที่ผมขุดลงไปอ่ะ
เฮ้ยทำไมบ่อมันลึกจังวะ
พี่กลับรถก่อน
กลับรถก่อนครับกลับรถก่อน เยเคบ่ออย่างลึกอ่ะ ไม่แล้ว รถเดียวนี่มันจะเต็มปะเนี่ย เอาอีกรถหนึ่งแล้วกันเอาอีกพวกหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเรากลับไปเอาอีกพวกหนึ่งนะครับ
รถผมน่าจะเต็มนะ
นะ
ดินจะพอไหม
เย็ดเคแม่งบ่อนี่แม่งนึกว่าหลุมดำเย็ดเค อุ้ย เราไปเหยียบข้าวเขาเฉยเลยว่ะ
แป๊บนึงนะพี่เกม
เฮ้ยทุกคน อันนี้ถอยแบบไม่ได้ล็อกลูกนะครับถอยแบบไม่ได้ล็อกลูกนะ
โอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ ถอยแบบไม่ได้ล็อกลูกนะครับผม แม่งถอยลงบ่อไปเลยซะบ้างเนี่ยลงบ่อเย็ดเคชิบหายละ
ปากผมชาพี่
ดำโลดดำโลด ไม่ เย็ดเคแม่งถมเป็นร้อยรถก็ไม่เต็มว่ะดูทรงแล้ว
เฮ้ยตัวแม่เต็มไวว่ะ
เดี๋ยวเราถ
เต็มไวก็แย่ละ
มพอเป็น พิธีแล้วกันนะครับผม
<laughs> อย่างเยอะ
กูเกมแม่ง ถมแบบ
68%อยู่อีกนิดเดียวก็เต็มแล้วเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
ไม่ ถม 10รถก็ไม่เต็มอ่ะ
ปาล์ม
บ่อโคตรลึกอ่ะ โอ้โหบ่อน้ำอย่างลึกอ่ะทุกคน
รถพี่น่าจะขน180,000มั้ง
แต่ว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาแค่2รถ3รถเองนะทุกคนนะเราก็ต้องเอาแค่นั้นแหละ เนี่ยเขาบอกจะถมบ่อยัดเข้
ผมรถเดียวผมน่าจะพอนะ รถเดียวผมว่าน่าจะพอแล้วเพราะรถผมขนเยอะมากถามไอ้ปาล์มเลยดิ
ใช่ไหม หรือว่าเขาจะทำแบบถมเข้าไปนิดเดียวก็พอวะผมพี่ไม่แน่ใจเขาสั่งแค่ 2-3 รถเองอ่ะ
รถผมขนอย่างเยอะอ่ะพี่
เก็บออกมาอย่างนี้
อีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งพี่ก็เอาตัวแม่
ยังใส่ตัวแม่อยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปทางนี้ก็ได้ไปทางหลักตอนนี้รถเปล่าวิ่งได้ เอ้าไม่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง วิ่งอ้อมเฉย หูแหลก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 เย็ดเคแหลก
81แล้วปาล์มตัวแม่น่าจะขนได้นิดเดียว แต่ตัวลูกก็ขนอย่างเยอะ
โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อีกรถหนึ่งครับผมอีกรถหนึ่ง โอ้โห ไหวปะไหนจาน
จะพุ่งจริงนะพี่
แล้วพี่เกมกินทำไม นะ
ก็มันหิวอ่ะมันไม่มีอะไรจะกินน่ะเข้าใจปะ
เดี๋ยวผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็คือฝนตกนะครับผมบ้านผมฝนตกนะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ